สบายดีสบายดีเอฟซีเบอร์สกูทุกคนนะวันนี้พบกับสองแสแหลบับรรณาซู้หนึน่งนะทุกคนเมื่อวานนี้ออกล่ากระปอมอะไไม่เนี้ออกล่าหาักปลานะทุกคนสิบปเกบผักกูกับซาคอมนะอยู่ทา้ง่างนี่มาปุ๊กเจาคอมเต่เด็กเกพื่อนนอนทันละตื่นมาปุ๊กเพื่อนตอนขี่รถมาเนี่ยทุกคนอนะ่ะขู่ปิวนะตั้มกระโดน,นแค้มตาสแสแลเลยแสแหลไปจากกัตารลุดนอนปิวมาตําโป โป๋นะทุกคนเป็นได้เฮ้ยเป็นได้เดี๋ยวน่ะเป็นจิตใจนะมาบอกเอฟซีดูเป็นจิตใจนะเอฟซีมิเตว่าซะกคอมขางได้เลยนอนทุกคนปะย่างลงไปเนาะแถวแถวเปิดเห้ยแถวขำแถวเส้นย่างหนุ่มขำนอนหนำลายเดี๋ยวนะทุกคนบอลถ้าไปเหยียบแม่งซ้อนกับซะกคอมเลยนะทุกคนปะไปไปหนำหนะ้า เบิงสุดเบิงสุดน้าไปเก็บผักกูดยอย่าลับตาย่างเด้อปายจับปายสองคนคือเกานะทุกคนเด้งานครูฮะน่ะทำมันงานครู มัคกเฮ้ออยนีน่นะมังคีหวัวมังคีหวัวเนาะทุกคนนะ่ะถ้าละซุกคากถ้าละซุกมัน,นเป็นอะไรมันเสงบูเป็นทุกคนหม่ปลามาังคีหวัวถ้าละซุกคนะากเนาะ Mặt tay gọi cho con hôp môn tân y vương, nhao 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 ตอนนี้ยังมาห่อรับตาหยางมาใจออีกห้องเมื่อียูวตาหยางเมื่อีอย่ามา,มออมาได้เห็นขีคิดตาหน้าไปสวยมาเลย<า>ไปหยางด้วยตื่นกับตื่นสวยมาปลุกเอาอยู่บนอนอดปุ้ทุกคนเออหยาง อยากไได้จบเป็นไหนวันนี้ทุกคนเนาะโป๋เลยนะครับรถมาปิวแว้งแบบตั้มกระโตแขมตาเลยไปทางได้ป่ะพาไปทางไม่ได้นี่เลยก็จะกับมาเก็บก่อนเะแตเมื่อวานมันสื่อนะน่นาะเฮ้ยคอมก็จะเอามือไม่แต่นยดยงใหญ่ เขามาน้ำหลังได้สำแดงเอาสำนัดบอว่าสีเหว่ก็ของกระปอมฮะน่ะบว้ได้เสียซื้อว่าได้เสียซื้อสายละได้เนาะทุกคนปไปๆนี่เนาะแอบใส่เนี่ยแอบหน่อยเนี่ยแอบหน่อยเนาะทุกคนรัดมาทางสวนก็จะนี่มีน้องก็จะปลูกกุ้งวง ไลายกนทุกคนมีแคมน้องใช่ไมมหไมฮะแก้ม,ยมอยู่สูงพูนไปลงทั้งหนาพุกนโอ้ยบ่ต้องสูงก็มันยางพานก <c oughs> ูไปก่อนจะคอมยานคั้ยนีน่นทุกคนย่านน่นเนาอยานน่าเด้ว้ย มันมาตื่นมะฮู้มาตื่นน,นัะว่ากันจะตื่นควายวันนี้นะทา,างนั้น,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 นก็มีทางออกอยู่บรแม,มาณแบบไปม,มีกระบอกกระพราได้แทนนี่น้องไรน,น้องปลาเยอะแยะเลยนะเอาเหตุะไรเหตหัวแล้วม <ละ S 1> ั้ง <ละ S 1> มีทางออกเลาะนะเลาะจะเลาะ,ละ ไปงานแล้วโอ้โอ้โอ้มาสีด้กินอยู่บ่เหมือนนี่อยากควยกับบ่แขงไหมไปได้ไหมแต่ก็ลงกันมาเออมาันี้นั่งมาแล้วลมเป็นลมทุกคน เนาะฮาซมะฮลัมันลอมทุกคนใช่ตายหลอดเละตายเละเห็นแหละเห็นแหละทุกคนเดแยบเบอร์สีให้เบิรงนี่พักกูในนะทุกคนเนาะข้าบดแดดหย่อนมกดอกเพราะว่าก็จะเอามาเก็บก่อนแหละเมื่อเนั้นนะนี่แดดหย่อนมกอะหย่อนแดดก็เอา เต็มคู่นี่แล้วก็เมื่อ,อมาปานเป็นสีไดงร้ายนะตกเปิดห้าคักนะทุกคนน้ำจังเห็นค่ยอยคอ,อ,อ,อมคอมคอมกูจิบไปได้เพิ่คอมนี่น่าทุกคนอือเนื้อสคอมกำลังเ็บ จะแหลไปคุมมเอา้น,นมาไปกลับมาโอ้ยนี่มึงบาเห็นวะเนี่ยหย่อนยิ้มยิ้มมกมกบรได้กินดักทุกคนเอ้ยความลมได้ทุกคนในแถวนี้มั่นเป็นน้ำข้ามแบบน้ำแซ่ตลอดนะทุกคนน้ำอ่างตลอดนะมันก็เลยลม จะไปแดะบเ่เให้ค่อมได้หน,นิมุก่ะลมแห้งปันโถจ้ะเอ้ยเปิดท้าเลยทุกคนเลยเปิดท้าเปิดท้าเปดิด,ปดท้าเนี่ยฮะแหงเลยทุกคนนะ่ะนี่เบิ้งเห็นใบลำพื้นาเลนยน่าทุกคนอันนี้กะ เอาได้กันเนาะเตีดยดันอ่อนนะทุกคนนี่เตีดยดันอ่อนไปลื้อตองดู่ะทุกคนคว่มลมสะแลใส่บุกสักคอมบ็ใาชา้ไปจะไปมาแต่เล็กๆเอ้ยลมแต่แท้เฮ้ย,อออยคอมเ้ยนี่ทุกคนเปิดห้าแท้ทางนี้ ปลาเนี่ยจ้ะพักปลาดอโน้มหลม,ลมนี่ทุกคนฝักแหล่น,นยยีนหย่อนมุกมุกนี่นะทุกคนไปอุ้ยนี่ตัวนี้กระแมนนี่นะทุกคน bỏ lỡ những video bớt là Hãy subscribe cho kênh bớt là bớt là bỏ lỡ những บื้องละทางนี้เกี่ยวข้างไม้นะทุกคนมันลมลุมเลยนะทุกคนโอโคตรลมเลยนะทุกคนเนะ ทุกคนระวงังกันเห็นอีกแล้วนี่ยอดมกมกก็ล่าสิเป็นใบล้มพื้นมนั้งนะทุกคนใบแมนแกงก็จะเป็นแบบใบแบบนี้เนาะทุกคนเวนววงจรเบิบร,บบร์ลบอเบอรลบอเลีอยังอยู่ นี่นะใบละพื้นมันให้ามาอีกวันนี่เมื่อไรมาได้ยังเมื่อไรทุกคนนะ แล้วไปก่อไม้ไปกอ่ปกอพุ่นจะคอมจพุนไปทางไหนนี่น่ะฮะออมฮะออมก่อได้ทุกคนนะ ถ้าตกเปิดหาสองหาเนี่ยคนจะเห็นตนะัวภูมิหยาบลายบังอะไทุกคนอืมก่อนนี้บ่มนะีมาก่อนนี้บัดีบ่ก่อนนี้ được thôi nhận lục một này nè bớt là bọ mà này bớt là bọ bớt lẽ coi nè ถือห้าคักนะทุกคนจังเห็นแซ่ข้า,บางบนก่อนนี้ด้ยนี่บักก่อนนี่นะก่อนหน่อยโมมี่นะทุกคนไปมาก่อนทางน,นี้ ลม,ลมลมลมเด้ทุกคนนะเปิดท้าเปิดท้ามนี่ก่อนอุ้ยลมดูทุกคนถ้าตเหตุตัวเบาๆนี่นี่น่เนาะหมกหมกเลยจ้ะ นี่นี่นะทุกคนมันกับใบยากรัดเป็นด้นะทุกคนเพราะว่าก็จะมาเก็บมื่อวางมีเสื่อนี่เนะาะก็จะมาเก็บก่อนแลหละเขาเห็นก็นจะได้เ่าก็เลยมาเผื่อว่ามันสิน่อเรือให้ห้าเก็บกัจพอได้อยู่นี่นะทุกคนใบลำพื้นมา ปทุกคนไปล่นเพลินมาต well. ัวน oh <the>? ี้หากาดตัวมันนอนๆนี่เนาะหาตัวหนีได้อืมกดลมเลยเพื่อนเอะ Là một Nhọn móc móc đây chà bẩm chăn này bẩm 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 này bên bẩm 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 ดินลมมามาเบิรงตัวนี้สไลด์เหนแหละนี่นี่นะทุกคนมันจะเป็นใบลำเพืนินแต่มันก็นยังอ่อนมีเนาะถ้าถังซองห้ากระคาไปทุกคนนะจังเห็นซองห้าก่อนเปิดห้าก่อนเปิดห้าก่อนจ้าไม่ละเบา kháng đi kháng đi chứ sẽ bớt ở lại nó được phải co mày mà ừ. <laughs> sẽ nhạc của sai ra không? Nhi, con này, đây, đây là, mình phun mình, nhìn ทั้งยันลบลา,าบอหามโงอี้ก้อนเนี่ยมโงอี้ก้อนเปิดเปิงค้างได้คนเอ็มจังเห็นพวกว่ามันหกแข้งเราไปไง สะคอมได้หยอนหมกเคยปินมาด้วยนี่อันนี้มันคือแบบหยอดนันอ่อนนะทุกคนไปมันอ่อนนะครับเป็นหนังกินเซเสะยำลุงหม,ม,มกไปจิงได้ไวห,หมดขึ้นมาแนมดูสายยานปีมีปีงนะทุกคนเอ้ยแสะแหละเตรียมการมาอย่างดีหูว่ามันมีเฮายานเดะเฮายานเดะยืน,น,นเป็นยืนทุกคนเอ้ย nhị bọ theo này nhị bọ và Bà, phải thằng nã ui ơi không kia mặt lùm thế ơi ui ơi trái em khoác của phải thằng <laughs> dạ. đại điện này con nào thưa con trái lười hào của mi dạn đại vừa đại cả lùi về tật lọt Bye. เดบเดบกรลุยไปตลอดความลมต้องใส่วิซาตัวเบาเฮ้ยคอมอ้ทุกคนเห็นแล้วยอดมุกมุกญ่ายๆอีกสักด้วยนี่หี่นะบงอนมุงมุกแล้วทุกคน นี่อะลกคู่บงอีกก่อนข้บมบงอีกก่อนคัมมีคนกายมันก็เลือกไว้ให้เก็บอยู่ได้ทุกคนนเปิดบงอีกกอนหยอดมุกมอกนะเสร็จอ่ะแบบความกีเลย นี่ยัาก่อนไปเบอกอีกก่อนค่ะมันมีนี่ยัาก่อน,นต้องเปิดห้างค้าต้องแน่มนกันค่งนะทุกคนเพราะว่ามัน,น,นหกนะใบไม้เอ็นบางลายเลยนะทุกคนเมื่อไรบ่บัน,เ,นเอาบันลํพื้นมาทุกคน นี่นะนี่ก่อคนทุก่อนปีกเจ้าซะความใช่ใช่ออกแล้วออกแล้วยังใช่ใช่ออกแล้วออกแล้วเอาบ่ะมันี่กูกายายก็เดียวก็บึง ọt lên thú phiên cả đỏ cả đẹp là cốc bậy chừng hát ui cú là tốt chai đó mà nó cứ bấm bình hẳn bình phần con ờ, lên tôi nhai bố ơi bình khém Bài ừ, <laughs> ừ. bà hát bà cú to bằng xin à thử mất chắp นั่นแล้วไปก่อน,นกูย่างมุมมุมมุมไปโอ้ยบ่ยถขามูมเพราะเราตกใจคือปราพนเป็นเพียงกูจะเตรียมไหมไม่จะเจือได้แหละกูก็ยานขึ้นกันเนาะนี่ก่อนนี่นาละกอนนี่หยาลงอก Bà mẹ đi cơ bà làm mà Bà là bò, bà là bò Mẹ, phía đi cơ phía Ôi ในวันก่อนนก่อนนี้มีบบลมลมได้ทุกคนนะกลับไปหยาคนี้เนาะนี่ตัวนี้อุ้ยมือบังหมกบกนี่เนาะทุกคนนี่ hai mình cần à, ôm nón ôm cò bờ được con nhọn mộc mộc nè cha nè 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 มาสองคนได้มืนี่ห้ามอีกก่อนนีน้ทุกคนหย่อนมาอ่อนๆก็เอาได้นะทุกคนมือหนึ่งไมบอไม่บอเปิดห้าคากนะทุกคนเลยหยามล้านจำได้ใมอยากเห็นเลยถ้ามันเป็นหยอดหมกหยอดหยาวม่เีนะือนคส่วกอนี้ นี่อย่างอยู่ใบลำพืนมังนงอนทุกคนปะ่ะก็ไม่นี่ก็ก้อนนี่ก้นนี้บีบ่อ ก่อนนี้บะมี่ไปก่อใหม่นี่ก่อนนี้มีทุกคนไปนี่นะนี่ตรงนี่อย่าพาัรกก็คือคนจะเห็นน,นี่นี่นะ

คืออสิพาะย้อนมกมกแค่นีเด้มีกบมีนะทุกคนตะก,กใไม่ล้มลมทุกคนอนะ่ะนี่กันละไป ก็ไม้ก็ไม้ก็นหนีเด็นีก่อนกันอนทีก่อนใบลำพื้นมันเนี่ยนี่นากน มึง่นนอนนี้นะทุกคนโอ้แม่ล้มนะใจโบกจัม่อไซมึมดูทุกคนล้มหนาหน,น่ะจนเปียงไม <c oughs> ไว่าเ้ยนะทุกคนปเรอออกนะเหมือนน้เพราะมันสวยแล้วมันก็นเลอะเบริรดแล้วนะทุกคนกับม พราะว่าคนกับมหาก่าดเลยนะเขาเล่นมา,า,นา,นมนมาก,ก็พอได้ายนะทุกคนนี่ไะไปส่งพ้นง่ายกันที่ทางเนา,นานะนะทุกคนไะไปนะทุกคนรอออกก็ได้ไหมอ๋อลมเป็นลมจะไหลเปืือนบ่าโตแล้วทุกคนม,มึงนะลมนะมาเฮ้ยใจเย็นด้วยเพื่อนเสื้อทางเขาขึ้นมากเลยมาเองทางไป Nhìn đi bọn <laughs> Nhìn được em cái gì đây Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không

ก uh ับเขาาดวให้คามคามก็ไม <famoso> ่กระตกมาชอบพนงานด้วยพนงานเขาจะคอมเขาแสละเขากินนะทุกคน ลมเป็นลมโดมภูเขค่ะฮะกระดอกระเดแท้หงอยใหญ่สะอ่อนสะอ่อนเด้เฮ้ยสะอ่อนเด้ปะเมื่อ่านได้ทุกคนไหมรอยคือเก่าพลากรูดพอกินแล้วทุกคนนะครับหนึ่งอิมเมื่อปนป่านหนึ่งอ๋อยป่ะโอ้ยขาดไปละย่างมัน เอาทุกคนกำลังย่างมือมือนี้น่ะม้นแนยด้วยมื้อนี้น่ะม้าเนยด้วยมือหนีน่ะเฮ้ยเฮ้ยมาซะมือนีน่ะม้าเนยน่ะมือนีน่ะบ็คือผมว่าตัวเดียวกับบไรีรัมมือนีน่ะละม้าเนยจักหน่อยมือนีนะพอกินเอาทุกคนบัเสียซื้อสายหลามือนีนะเนาะ สำหรับคลิปนี้กับบุ้มีิยังร้ายนะทุกคนได้โบกานถุงแท้ดูดูจากสุดสวยสิเบิ่งจากสุดอ่ะนะลมลมผู้ใครจะตะลมขาเดี๋ยนทุกคนเราจะหดแอลถือโบกมากรซอมกับบุ้มถืออยากคึกเก่าประสการณ์ล่นน้ำน้ำน้ำประสบการณ์ลุวนโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีิยังร้ายนะพอกันใหม่คลิปน่ะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแสแลนเด้อบ๊ายบายสวัสดี